สวัสดีครับพบกับช่างแหวงครับผม มาตรวจเช็คซ่อม ปั๊มน้ำอัตโนมัติกันครับของยี่ห้อฮิตาชินะครับผม รุ่นก็ DT P300GX นะครับผม อาการเสียก็มาดูครับ เวลาเราเสียบปลั๊กไฟเข้าหรือเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเครื่องจะ ไม่ทำงานมีเสียง เครื่อง มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ไดไม่ทำงานนะครับ ครับผมสังเกตดูนะครับเสียง นี่นะครับผมอาการ มาเปิดฝาออกเลยนะครับ ฝาตัวนี้ไม่มีน็อตนะครับถอดออกเลยนะครับ ยกขึ้นออกเลย ส่วนตัวนี้ก็ สงสัยไม่ได้ขันนะครับผมโครงแตกนะครับ ฝาครอบแตกนะครับ ต่อไปก็ ดูครับผม สังเกตดูนะครับ คอนเดนเซอร์ ตัวนี้จะบูมนะครับผม ค่าก็8ไมโคร400 โวลต์นะครับผม AC ต้องได้เปลี่ยนนะครับผมตัวนี้นะครับ เลยนะครับตัวเก่า
บักหนอมซื้อมาให้เอาเงินให้เขาซื้อมาให้
ครับผมทิ้งเลยหา เดี๋ยวเอาตัวใหม่มาใส่นะครับ ผมได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับผม8ไมโคร.3นะครับ ได้นะครับผม ส่วน ชมพูยังไง ชมพูครับกับเทาเนี่ยจะไม่ได้ใช้นะครับผม เพราะว่าเป็นคอนเดนเซอร์รวมมันจะเป็น3ไมโครเราไม่ใช้ เราจะใช้ค่าเดิมนะครับผม8ไมโคร.3นะครับ ระหว่างเหลืองกับส้มนะครับผม มาต่อเข้าเลยครับ ล็อกให้แน่นๆนะครับสาย ผมจะเอาแบบบ้านๆเลย ลองต่อใช้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องได้บัตรจีนะครับ จีบเข้าที่นะครับผม ตัวใหญ่กว่าเดิม ทำยังไงกันเนาะ ลองเครื่องกันเลย ทีนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับคงจะไม่เป็นไรหรอก เปิดปั๊มเลยนะครับ
เดี๋ยวสิไปเปิดเอง
โอเคครับผมใช้ได้นะครับผม ปั๊มทำงานแล้วนะครับ ครับผมทำงานปกติแล้วนะครับมาดูน้ำเลยครับผม ตามผมมาครับผม ครับผมเคียงน้ำเข้าถังแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ช่างแหวงด้วยนะครับผม สวัสดีครับ